สวัสดีค่ะทุกคนมิว Merrygirl นะคะคลิปนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วง item ที่ควรมีในหน้าร้อนที่มิวมีทั้งหมดนั่นเองนะคะก็จะมาเปิดให้คนได้ดูนะคะว่าควรมีอะไรบ้างนั่นเองที่ใช้แล้วเย็นใช้แล้วติดทนแล้วก็ใช้แล้วแบบเบาสบายโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นนี่นะคะก็ไปชมกันเลยค่ะมีทุกหมวดเลยนะบอกเลยช่วงนี้นะคะก็อากาศร้อนแล้วนะคะมิวก็เลยจะมาแนะนำนะ item ที่มิวมีอยู่ตอนนี้ที่มันแบบว่าใช้แล้วมันเย็นสดชื่นดูเบาสบายดูแบบติดทนโน่นนี่นั่นนะคะมันจะเป็นหมวดของเสื้อผ้าน้ำหอม skincare เครื่องสำอางก็มีนะคะทุกคนโอเคมาเริ่มที่ตัวแรกนะคะจะเป็นในหมวดของ fashion ก่อนก็แล้วกันนะคะจะเป็นกางเกงที่มิวแบบชอบใส่มากๆเลยนะคะในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นกางเกงแบบผ้ายืดผ้าที่มันใส่แล้วมันเบาสบายมากเลยนะคะทุกคนแบบผิวๆแบบนี้เลยใส่ไปทะเลได้นะคะแล้วก็ใส่กับ crop ข้างบนบิกินี่ข้างบนอะไรอย่างนี้แบบนี้ก็ได้นะทุกคนเห็นไหมแล้วมันเป็นสีที่แบบไม่เหมือนใครอ่ะคือแบบตอนแรกว่าได้มาแล้วก็เอ๊ะจะใส่กับสีอะไรดีนะสรุปแล้วก็ใส่กับสีอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวก็เป็นเบสก็จะเป็นสีขาวสีดำเนาะแล้วก็สีลายๆแบบนี้ก็ได้ทุกคนที่มันมีสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้หมดทุกคนแล้วก็ใส่สบายมากนะคะเพราะว่าผ้าเขาค่อนข้างที่จะแบบไม่หนานะคะแต่ก็ไม่บางจนเห็นแบบกางเกงข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนไปดูกันนะคะทุกคนร้านนี้เดี๋ยวมิวจะขึ้นร้านให้สวยงามมากนะคะมิวไปถ่ายที่คาเฟ่ที่มันเกี่ยวแบบเป็นทะเลมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าใส่แล้วเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นเอวยางยืดนะแล้วก็มีเชือกผูกด้วยแล้วก็มีกระเป๋าให้ใส่ของด้วยนะทุกคนก็คือใส่มือถือได้นะตัวนี้นะเป็นกางเกงที่มิวใส่อีกอันนึงนะคะอันนี้นะจะเป็น แบบนี้นะคะ สีมันน่ารักมากอะทุกคนดูแล้วก็มีลายแบบอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวมิวจะขึ้นรูปให้ดูเป็นประมาณไหนนะคะที่แนะนำเนี่ยค่ะก็เพราะว่าเขาเป็นกางเกงที่ผ้าไม่บางจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่ได้หนาเหมาะกับหน้าร้อนแล้วก็ใส่ไปแบบคาเฟ่เก๋ๆแล้วก็เอาเป็นแนว street ที่แบบที่มิวชอบด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นสีที่หาได้ยากในเมืองไทยนะคะทุกคนมิวก็เลยไปสั่งมานั่นเองนะมิวสั่งเป็นไซส์ L มาเนี่ยนะคะก็คือตามตัวของมิวเลยเขาจะมีเชือกผูกด้วยแล้วก็ขาก็จะเป็นแบบ smock นั่นเองนะคะทุกคนแบบยืดได้นะคะเป็นผ้าเหมือนเสื้อยืดทุกคนค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สีน่ารักมากใส่กับเสื้ออะไรก็ได้ที่แบบเราอยากใส่ไปนั่นเองนะคะทุกคน skincare มันดีกว่านะคะ Image นะคะ Hydration Blood Orange นะคะทุกคนอันนี้เลยนะคะไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะคะตัวนี้ใช้แล้วมันจะเย็นๆผิวทุกคนแล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็จะทำให้ผิวหน้าเราดูชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะมาในปริมาณ200 กรัมนั่นเองนะคะทุกคนแต่ตัวนี้ไม่ค่อยจะมีฟองนะถ้าใครชอบเป็นสายที่ไม่มีฟองแล้วก็ล้างดูผิวดูชุ่มชื้นตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครใช้แบบชอบโฟมอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ถุงตะข่ายตีโฟมอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้ได้สะใจมากเลยทุกคนเพราะเขาให้มาปริมาณเยอะมากๆเลยนะคะความรู้สึกคือเย็นสบายมากตอนล้างหน้านั่นเองนะคะโชกุบุสิโมโนกาตารินะคะทุกคนรุ่นที่เป็นฟองเมนนั่นเอง Natural and Healthy Skin นั่นเองนะคะเขาใช้แล้วมันเย็นมากทุกคนเย็นแบบวาบวาบเลยนั่นเองนะคะแต่ว่าไม่ได้เย็นแบบขนาดขนลุกหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะมันจะเย็นอยู่ เหมือนเราทาแป้งเย็นนะทุกคนเหมือนเราแบบผิวเราแช่น้ำแข็งอะแต่ไม่ได้เย็นมากนะอารับได้นะคะทุกคนอาบน้ำล้างตัวเสร็จเช็ดตัวอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะอยู่ไปบนผิวนะไปประมาณแบบ 5-10 นาทีแล้วมันก็จะค่อยๆจางออกไปนั่นเองนะก็กลิ่นของเขานะคะมันแมนแบบผู้ชายแบบคูลๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เย็นแบบมากนะคะเป็นแบบคูลละมุนละมุนนั่นเองนะคะราคาแค่หลักสิบเท่านั้นนะคะแต่ว่าใช้ได้นานมากๆเลยนะคะทุกคนมิวก็จะใช้แบบปั๊ม2ปั๊มอะไรเงี้ยตอนใช้เองใช้คู่กับตะข่ายตีโฟมนะคะมันก็จะคือจะแบบ ฟองแบบอื้อหือมากเลยนั่นเองนะคะไปลองกันนะคะ Clear Anti Dandruff Shampoo นะคะเป็นรุ่น Clean and Mild นั่นเองนะคะก็คือจะยับยั้งแบคทีเรียลดแบคทีเรียอะไรเงี้ยได้ 99.9% เลยนั่นเองนะคะคือเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันใช้แล้วแบบเย็นเพราะว่าเราแบบใช้มาตั้งนานแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเย็นๆหัวว่าอะไรเงี้ยก็คือใช้อันดับแรกเลยนะคะก่อนการสระผมแล้วรู้สึกว่า เย็นมากๆเลยนั่นเองนะคะตัวนี้ก็คืออันดับแรกเลยเราอยากจะแบบถ้าหัวมันมาหรือว่าไปเจอมลภาวะภายนอกมาตัวนี้ก็คือจะแบบลดแบคทีเรียได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะก็เชื่อใจเขานะคะแล้วก็กลิ่นแบบหอมสดชื่นมากๆเลยแล้วก็มีความเย็นๆหัวด้วยทุกคนหลังแบบสระแล้วก็แบบล้างเสร็จอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบเย็นทั้งวันเลยขนาดนั้นนะคะมันเย็นแบบแป๊บๆสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วครั้งที่2ก็สระด้วยยาสระผมอื่นๆที่เราแบบใช้บำรุงต่อนั่นเองนะคะทุกคนประมาณนี้ตัวแรกของการสระผมมันก็จะใช้เป็นของเคลียร์นั่นเองนะคะเย็นหัวดีทุกคนมาในปริมาณ 480 ml นะคะตัวนี้เป็นขวดที่2แล้วที่เราใช้นะคะทุกคนไม่ค่อยแบบใช้ยาสระผมอะไรที่มันแบบติดกันขนาดนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าดีนะคะก็เลยเอามาแนะนำให้คนได้ดูกันนั่นเองนะ 12 plus นะคะวิตามินซีตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะผสมดอกไม้นะคะผสมวิตามินต่างๆเนี่ยนะทุกคนก็เป็นแป้งเย็นที่ไม่ได้เย็นมากก็คาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ติดตัวดูหอมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะกลิ่น Lucky Lily มันก็หอมอยู่ทุกคนมิวตอนแรกไม่เคยใช้เป็นรุ่นของสีส้มเลยมันจะเป็นสีเนื้อแต่ว่าแป้งสีปกสีฟ้าเขียวๆเนี่ยแล้วเนื้อแป้งจะเป็นสีขาวธรรมดานั่นเองนะคะมาในปริมาณ300 กรัมนั่นเองนะคะเอาไปดูกันได้นะคะแป้งราคาหลักสิบด้วยแล้วก็มิวใช้มาตลอดเลยนะคะทั้งแบบอาบน้ำเสร็จเลยอยากให้ตัวแห้งๆอะไรเงี้ยหน้าร้อนมาก็จะใช้แบบทาตัวนั่นเองนะคะใช้ได้นานด้วยอันนี้เป็นกระปุกที่2แล้วเพราะว่ามิวก็ได้มาตอน1แถม1นะคะ cathy doll นะคะกลิ่น merry go round นั่นเองนะคะอันนี้เป็นมาในรูปแบบซองนะคะเป็นครีมของ cathy doll นั่นเองที่มันจะเป็นขวดแบบหลอดนะแล้วก็ผสมน้ำหอมนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ถามว่าทำไมมิวถึงซื้อมาเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นคล้ายๆแบบของน้ำหอม Good Girl นั่นเองนะคะมันจะเป็นหอมแบบดอกไม้ ที่สำคัญนะคะตัวนี้พกพาได้ง่ายด้วยนะคะมาในปริมาณ 40 ml เท่านั้นนั่นเองนะคะทุกคนเขาจะเป็นแบบฝาเปิดแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นแบบหมุนใช่ไหมแล้วก็ใครที่ขี้เกียจแบบหมุนก็เราก็มีแบบความเปิดแบบนี้ได้ทุกคนคือสะดวกมากๆเลยนะคะซึ่งมิวชอบมากเลยที่มันมี2หัวแบบเนี้ยแล้วกลิ่นเขาก็จะเป็นแบบเป็นดอกไม้แล้วก็มีเลมอนด้วยนะคะมีดอกไม้ต่างๆมีแอลมอนด์อะไรด้วยนะทุกคนซึ่งหอมแบบถูกจริตกับมิวมากนะ แล้วหน้าร้อนเนี้ยก็คือกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่กระจายตัวได้ดีมาก แล้วก็ติดทนค่อนข้างแบบ ไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนั่นเองนะคะ เป็นหอมแบบผู้หญิงที่ มีความหวานๆแต่เซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหมาะกับทาหน้าร้อนก็ได้นะทุกคนมันไม่ได้ฉุนมากอะ เป็นแบบอาจเดินแบบทั่วไปเดินในที่ที่โล่งอะไรเงี้ยมีลมผ่านๆอะไรก็หอมกำลังดีนั่นเองค่ะสำหรับตัว cathy doll กลิ่น merry go round นั่นเองนะคะ ทุกคนไปดูกันนะคะ แบบซองนี้ก็ได้ทุกคนพกพาสะดวกใส่กระเป๋าได้นะคะ เดินทางได้ น้ำหอมกันบ้างดีกว่านะคะ เรื่องจาก Weekend นั่นเองนะคะ ทุกคนนะถามว่าทำไมแนะนำตัวนี้นะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขามันค่อนข้างที่จะสดชื่นมากๆเลยนะคะ เป็นกลิ่นที่มีดอกไม้ขาวต่างๆนะคะจำได้ประมาณนี้ <laughs> นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสดชื่นแล้วก็ใช้ได้ทุกวันนะคะสังเกตจากที่มิวใช้ไปแล้วลดประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้ำหอมเขาไม่ได้ติดทนมากนะทุกคน มันติดทนดีแต่ว่ามันติดทนในระดับที่ความหอมมันจะลดลงนะ แนะนำให้ฉีดที่ผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อพับต่างๆ แล้วก็ข้อมือซอกคออะไรอย่างเงี้ยนะมันจะติดทนมากกว่าการที่เราฉีดเสื้อผ้านั่นเองค่ะเพราะว่าน้ำหอมเขาค่อนข้างจะเหมือนแบบเป็น base ที่เป็น oil นะมีคิดว่าเป็น oil นิดๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบเป็นน้ำแอลกอฮอล์ใสแจ๋วระเหยอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะคะทุกคนประมาณ200กว่าบาทหรือว่า100กว่าบาทนะทุกคนแต่ดีงามมากเลยอะกลิ่นไม่ฉุนนะสำหรับมิวนั่นเองนะเพราะว่ามิวไม่ค่อยชอบกลิ่นฉุนๆแล้วก็เป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างถูกจริตกับมิวเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะอ่ะตัวแรกของมินิโซนะผ่านไป cathy doll อีกแล้วนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรามีครีมไปแล้วใช่ไหมเขาก็มีน้ำหอมออกมาเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าน้ำหอมที่มิวได้มาก็จะเป็นแบบขนาด 5 ml นะแต่ว่าคุณภาพดีมากนะคะ ราคาแบบหลักสิบเท่านั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลยนะคะ ใส่กระเป๋าไปอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนมีอยู่2กลิ่นนะคะก็คือจะเป็น red Blue นะคะกับ beare heart นั่นเองนะคะ ซึ่ง red Blue เขาก็จะมีความว่าคล้ายกับสีแดงนั่นเองนะคะ ซึ่งคล้ายมากจริงทุกคน แล้วก็ค่อนข้างที่จะติดทนประมาณหนึ่งเลยนะคะ ถ้าแบบฉีดบนผิวนั่นเองนะติดแบบ 5-6 ชั่วโมงเลยอะ่ะbeare heart ซึ่งเขาบอกว่าจะคล้ายๆกับกลิ่น Chloe Blue Cream ซึ่งมิวก็ชอบตัวนี้ด้วยนะคะทุกคน แต่มันหอมแบบหอมเหมือนกันแต่ว่าหอมคนละแบบตัวนี้จะเป็นหอมแบบดูผู้ดีคุณหนู นิดนึงใช้ได้แบบกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ แต่อันนี้กลางวันก็ใช้ได้กลางคืนก็ใช้ได้สำหรับมิวกลิ่น red Blue ดีมากมันหอมแบบ หอมผู้ดีหอมแพ้อันนี้ออกแนวเซ็กซี่กว่าตัวนี้นิดนึงตัวนี้จะเป็นลูกหนูมากกว่านะคะทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนจะไปเลือกดูนะว่าชอบขนาดไหนแต่ว่าเนี่ยปริมาณกำลังพอดีนะทุกคนสามารถพกพาได้แล้วก็ฉีดแค่แบบจึ๊กสองจึ๊กอะไรอย่างงี้มันก็หอมแล้วนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับน้ำหอมมินิของ cathy doll นั่นเองนะคะเหมาะกับหน้าร้อนมันเป็นดอกไม้ที่แบบใช้ได้ตลอดนะคะทุกคนแล้วก็กลิ่นดีงามมากด้วยนี่นะคะ